Are you hungry? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
Blissey อีกแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ skin ใหม่ อันนี้จะเป็น Starry Night Style Blissey นะคะ skin เพิ่งออกมาใหม่แล้วก็ ราคาถูกมาก เขาลดราคาอยู่ไม่รู้ว่าแบบจะลดได้อีกนานเท่าไหร่ ฉันก็รีบซื้อมาเลย เป็น feel แบบ ผูกโบผูกใจ ดาวดาวพระจันทร์พระจันทร์อะไรงี้ Starry Night เซเลอร์มูนอยู่นะ เบลอยู่นะ เดี๋ยวต้องไปดูในเกมอะแต่ฉันว่าฉันชอบอีชุดเมื่อกี้มากกว่านะ เพราะว่ามันมีกระโปรงอะมันเป็นชายกระโปรงอะแต่อีชุดนี้อาจจะแบบเป็น feel ลูกคุณหนูแบบออกงานนิดนึงสำหรับน้อง Blissey skin นี้นะ แต่ถ้า skin ก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปก็คือ จะเป็น feel แบบสาวหวานแบ๊วๆคือตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วนะว่า มันต้องเวลเท่าไหร่มันถึงจะ up skill ครบอะแล้วมันต้องเวลเท่าไหร่มันถึงจะเปลี่ยนร่างอะ EBC อะฉันจำไม่ได้แล้วอะ เลเวล4ปะ หรือว่า5วะคือฉันจำไม่ได้แล้วนะ งงมาก มัน4หรือ5นะ ช่างมันเถอะละกัน Real Size Beauty เออ เนี่ย Real Size Beauty น้อง Blissey ฉัน love she เห็นปะคือน้องอ้วน อุ๊ย ข้างหลัง อุ๊ย ดูแปลกๆอ่ะฉันว่ามันแปลกๆอ่ะ อุ๊ยทำไมมันเหมือนมันผม มันมีผมอะ <laughs> เหมือนมันมีผมอะ อะไรอ่ะ งงอ่ะ เหมือนแบบมอฮอคหรอ แปลกๆอ่ะ ฉันว่าอี skin นั้นแบวกว่า ขอบคุณนะคะสำหรับการ follow อี skin เมื่อกี้แบวกว่าที่ฉันเล่นไปก่อนหน้าเนี้ย อุ้ยอีดอกกูตีเพลินเลย เหมือนปลา แต่มันก็น่ารักเดียคือแบบมันเด้งๆเดีย อุ้ยอีดอกลาดหมดเลยวะฉ่ำ ฟิลอะ ปึ๊บ นี่สโลไปเลย แบวมาก โอ้ยคือแบบเหมือนฉันแบบ คือเคยเห็นผมแบบตั้งๆแล้วก็ไถตรงนี้ปะ แบบไถตรงเนี้ยแล้วก็ผมตั้งๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะรู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะ เหมือนอันเนี้ยหล่อหมูรอนพูลิปทุบอ่ะ <laughs> หล่อหมูรอนพูลิปทุบอ่ะ feel นั้นน่ะ you know ใครรู้ก็รู้ไปใครไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้ หล่อหมูร้อนพูลิปทุบอ่ะนั่นแหละ ก็เป็น feel แบบ feel high fashion อะ ถือว่า skin นี้เป็น feel high fashion ละกัน แต่ก็ดีละ คือ มันราคาถูกอะฉันไม่ค่อยรู้สึกเสียดายตังค์ รู้สึกโอเค ซื้อมาก็ไม่รู้สึกเสียดายตังค์นะคะ อุ๊ยหวานมากเลยอะคือแบบเวอร์มากเลยอะ ฉันเดินฟาร์มแบบฉ่ำแบบ feel มากเลยนะแบบไม่ต้องกลัวตายเลยอะ งงมาก เหมือนผมอะเออ อุ๊ย ulti มีละ ทรงไก่แจ้เอออะไรประมาณนั้นน่ะ เฮ้ยมันจะฆ่าฉัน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  บึมอ้าวไม่โดนใครเลย ulti กูอีดอก แย่งแดกค่ะแอบแดก พิมลี่แอบแดกอุ๊ยกูตายห่าเลย เอิม ไม่น่าไปแอบแดกเลยนะคะ เฮ้ย เออเลิศอ่ะ สู้แบบฉ่ำไม่ไหวเลยอ่ะ เอา object ก่อนไหมอ่ะ เอาเต่าข้างล่างก่อนไหมอ่ะเนี่ยมันเหมือนผมอ่ะ ตลกอ่ะ ฉันว่ามันตลกนะ เหมือนปลาด้วยเออเหมือนปลาแล้วก็เหมือนผมด้วยอะ มองได้สองแบบเลยอ่ะ ปลาน้อย ชอบอี skin ก่อนหน้านี้นะเพราะว่ามันแบบ กระโปรงคือบาง skin อะอ้าวอีดอกไม่ตีผึ้งอะ บาง skin อะมันมองจากมุมระยะไกลแล้วมันแบบมองจากมุมข้างบนแล้วมันสวยอะ แต่บาง skin อย่างอันเนี้ยมองจากด้านบนแล้วไม่ค่อยสวยอะ ในความรู้สึกฉันรู้สึกไม่ค่อยสวยนะ skin นี้ เออยั่วว่ะ เกินเรื่องมากเกินเหตุมาก ออกมาก่อนเดี๋ยวตายอีดอกอีมังคุดอะ อีมังคุดอะเลิกมันหลีก่อนเดี๋ยวก็ตาย อีมังคุดเลิกมันหลีอีดอกนั่นไงมันหลี ตายห่ามันหลี อันติไม่รู้ว่าอันติมาทันไอ้นี่หรือเปล่าเมื่อกี้ ถ้ามาทันน่าจะช่วยได้อยู่แหละ แต่เมื่อกี้ลืมดูว่า ulti มัน cooldown ทันหรือเปล่า อุ้ยอีดอก เดินเพลินไปหน่อย ช่วยด้วยค่ะ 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 นี่ พลิกไฟแม้เอาดีๆพลิกไฟป้าเอาดีๆ มาสิ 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 อีขนลอยหมุย อีดอก มาสิ อุ้ยพลิกไฟเวอร์ รอเอา object รอเอา object รอเอา object ติ๊กไงวะ ติ๊กไม่เป็นหรอ เออ ไม่ไม่ไม่ติ๊กไงวะ รอเอา object อีก15วิ อีก10วิ เกมนี้ต้องเน้น object เท่านั้นนะคะ อย่าบ้า kill นะคะ ในฐานะที่ฉันเป็นโปเกมอน MASTER ฉันเคยเล่นโปเกมอน Unite แล้วขึ้น rank MASTER ในซีซั่นแรกโดยการ solo rank ด้วยตัวเองนะคะ ฟังฉันให้ดีนะ object สำคัญกว่า kill นะคะในเกมนี้ จะมาแบบ โอ๊ยนางช่องนี้มันคือแบบใครอ่ะ คือจะมาสอนอะไร คือไม่ฟังหรอกนะ คือมีเครดิตอะไรหรอถึงจะมาสอน ทำไมถึงกล้าพูด ฉันกล้าพูดได้เลย เพราะว่าฉันแบบอยู่ rank สูงสุดของโปเกมอน Unite ในซีซั่นแรก เพราะฉะนั้นฟังแม่ได้เลย เวลาแม่สอนอะไรนะคะ ในโปเกมอน Unite นะคะ แต่ตอนนี้ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้วแหละ รอตี object ต่อนะคะ อีก10วิเนาะ เนี่ย รวมตัว เนี่ย ก็ไม่มีใครรวมตัว แต่สู้กันฉ่ำเวอร์ เดี๋ยวคุณ Blissey จะตีเองก็ได้ งงมากอีดอก ทีมฉันสู้ฉ่ำมาก เดี๋ยวฉันตี object แบลแบลดูดียังสู้ได้อยู่เลยอะโซโล่เลย โซโล่เลย Blissey โซโล่เลย โรตอมเกมขีด ได้อยู่นะ เออ เชิดไปเลยค่ะ เชิดไปเลย มาช่วยอยู่ เออ มาช่วยอยู่เนาะ ก็จะโผล่มา เราต้องดันเข้าไปด้วยสิ เรามาตีอย่างเดียวเราไม่ได้ เราต้องดันไปด้วยสิ
The final stretch.
อีปิกาจู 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 นี่ ดันดัน แต่แบบไอ้นี่เกิดแล้วอะอีทันเดอร์อะ ยังไงอะคือเราบวกตรงนั้นแล้วเราก็พอเลยนะแล้วก็มาตรงทันเดอร์เลยนะ มันตีอยู่มันตีอยู่อีดอกมันตีอยู่ มันตีอยู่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  บึม จัดการมัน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 อีปิกาจูมันจะมาลาดอีปิกาจูมันจะมาลาดเออเตะแต่ขามันเออ เออเลิกปลอมอีดอกนี่ โอเคโอเค เสียวเนาะอีเกมเนี้ย เล่นไปเสียวไปว่าเขาจะลาดได้เปล่า นี่ยั่ว
You're on fire!
ชนะแล้วแหละเอาดีๆ โอ้ยอีปิกาจู อีปิกาจู don't care ค่ะ don't care สู้ต่อไป don't care don't care don't care อะจะตายแล้วน่ะอีปุยฝ้ายน่ะอีขนลอยหมุยน่ะ สู้ต่อไป don't care เออเลิศอุ้ยจะตายจะตายจะตายเว้ยมันอีนี่ มาล็อกตัวฉันเลยอ่ะอีเนี่ยอีมังคุดอ่ะ ยังไงก็ชนะแหละอุ้ยหรือว่าไม่ชนะวะหุยแพ้ได้นะเอาดีๆ20 วิแพ้ได้นะห้ามตายหมดนะฉันบอกไว้ก่อนแพ้ได้นะถ้าตายหมดแล้วไม่มีคนกันบ้านตายแบบแพ้หมด เกมขีด อีดอก กูโลกแล้วนะกูกลัวแล้วนะ อ๋อไม่มีคนมาไอ้นี่โอเครอด ไม่มีคนมาหย่อนบอลรอดชนะ ถ้าไม่มีคนมานาตาชา แพ้นะ เมื่อกี้โลกแล้วนะคือแบบกลัวแพ้เดี๋ยวซีนไม่สวย อ๋อโอเคไม่น่าแพ้หรอกแต่ถ้าไม่มีนาตาชาเราอาจจะแพ้ได้นะ ดูดิคือชอบอะคือชอบฉากตอนปิดอะ มันดูดีอะ love นะ ก็ถือว่าเป็น skin ที่อ่อมนะคะก็ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเนาะแต่ก็ ฉันเป็น main Blissey ฉันก็ต้องซื้อเก็บเอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ main Blissey น้อง Blissey skin อีกหนึ่ง skin เนาะ